พวกมันมาอีกแล้ว แต่ว่าคราวนี้พวกมันมาสองตัวเลยนี่
Undead ของคุณกำลังรอรับคำสั่ง จัดการ จัดการพวกมันซะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะมี undead ช่วยต่อสู้ก็เถอะ แต่ว่าพวกมันมีตั้งสองตัว ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ undead ของเราอาจจะไม่ไหวก็ได้ เราจะต้องหาอาวุธมาช่วยต่อสู้ มินซู เอาดาบของนายมาให้ฉันเร็วๆเข้า ทำไมล่ะ เร็วๆสิ ฉันจะได้จัดการพวกมันยังไงเล่า แต่ว่านี่มันเป็นของฉันนะฉันเป็นคนเลือกมันมา งั้นนายก็ไปจัดการกับพวกมันเอาเองนะ เว้าว ช่างแม่ง เก็บมันเอาไว้ตัดริบบิ้นงานศพของพ่อแกก็แล้วกัน ว่ายังไงเนาะ ยา คุณได้10เหรียญทองจากการล่ากอบลิน คุณได้10เหรียญทองจากการล่ากอบลิน นายมองมาแบบนี้ มันทำให้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ช่วยมองไปทางอื่นก่อนได้ไหม นี่เขาน้อยใจจากคำพูดของเราอย่างนั้นเหรอ ด้วยพลังอำนาจแห่งความตายทำให้เรา undead อยู่ภายใต้คำบัญชาของคุณ จำนวน undead ของคุณ เพิ่มขึ้นจนถึงขีดสุดแล้ว ซองวู นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่า สจ.คะ ฉันติดต่อไปยังสถานีตำรวจไม่ได้เลยค่ะ ใจเย็นๆก่อน ความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไรกัน อย่าบอกนะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะมหาวิทยาลัยของเรา หรือว่าบางที มันอาจจะเกิดขึ้นทั้งประเทศของเรา ไม่ใช่หรอก มันน่าจะเป็นไปตามที่ข้อมูลบอก ตอนนี้ทั่วทั้งโลกน่าจะกำลังล่มสลาย
ฉันว่าพวกเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ เร็วๆเข้า รีบออกมากันเลย
รถของฉันจอดอยู่ที่ลานจอดรถฮะ ว้าวหนีเร็ว อาย
รีบหนีไปเร็วๆเข้า เดี๋ยวฉันจะจัดการถ่วงเวลาพวกนี้เอาไว้ให้เอง พวกนายยื้อพวกนั้นเอาไว้ก่อนนะ เฮ้ย อย่าแยกทางกันไปแบบนั้นสิ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ต่างคนก็ต่างมีทางเลือกไปในเส้นทางของตัวเอง สถานการณ์ตอนนี้มันเปรียบเสมือนโลกที่กลายเป็นเกม เพราะงั้นเราจะต้องเล่นตามกฎของมันไปเรื่อยๆ อาชีพและความสามารถที่ให้เรามาตอนเริ่มเกม รวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ที่ทยอยมาเรื่อยๆ ถ้ามันเป็นไปตามที่เราคิดไว้จริงๆแล้วล่ะก็ และอัตราการรอดชีวิตของเรา มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ตอนนี้เราก็มี undead ที่คอยช่วยต่อสู้แทนเราอยู่
Undead ของคุณเข้าสู่สภาวะหลับไหลชั่วนิรันดร์
ได้โปรดเอาชนะพวกมันให้ได้นะ
คุณได้รับ10เหรียญทองจากการล่ากอบลินคุณได้รับ10เหรียญทองจากการล่ากอบลิน
ฮูทำได้ดีมาก
คุณ level up level 2
Level up งั้นเหรอ บางทีเราอาจจะ up status พวกนั้นได้ก็ได้นะ
โปรไฟล์ผู้เล่น ชื่อ ยูซิงหวูเลเวล2 HP 42/50 MP 13/30 บทบาท Necromancer อาชีพ Necromancer ความแข็งแกร่ง 5 ความว่องไว 5 ความอดทน 5 ไอเทม อุปกรณ์สวมใส่ ข้อมูล skill เหรียญทอง 50
พวกนี้คือข้อมูลความสามารถของเราอย่างนั้นเหรอ แต่รู้สึกว่าในเกมถ้า level up ขึ้นมา มันก็จะมีแต้มให้เรา up skill ด้วยนี่
กรุณาเลือกการ์ด level up skill สุ่ม ความสามารถสุ่ม อื่นๆสุ่ม ไอเทมสุ่ม ความแข็งแกร่ง ไม่แน่นอน
สุ่มงั้นเหรอ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดในเกมก็คงเป็น skill ถึงแม้ไม่รู้ว่าจะได้อะไรก็เถอะ
skill สุ่ม จำนวนสูงสุดของ undead ที่สามารถอัญเชิญได้บวก1มานาของคุณเหลือค่อนข้างต่ำ 3/30
จะว่าไปมานาของเราก็มีแค่30เองนี่ นี่แสดงว่าพวกนายก็กินมานาของฉันไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้อ รู้สึกแย่จริงๆ แต่ก็ช่างเถอะ ฉันไม่ได้จะว่าอะไรนักหรอกนะ เอาละ ฉันมีแค่ชีวิตเดียว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็จะมีชีวิตรอดต่อไปให้ได้ ก็ยังดีที่ตอนนี้เรายังคงมีชีวิตรอด แต่หลังจากนี้เราจะเอายังไงต่อไปดี สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ การเอาชีวิตรอด ยังไงตอนนี้เราก็ต้องโฟกัสเรื่องนี้เป็นอันดับแรก ก่อนอื่นเราน่าจะลองหาวิธีออกไปจากสถานที่แห่งนี้ก่อน
ออกไปนะอย่าเข้ามา ใครก็ได้ช่วยสักที
เวรเอ้ยสถานการณ์ข้างล่างมันเลวร้ายกว่าในตึกนี้อีก แต่เราเองก็จะอยู่ที่นี่ตลอดไปไม่ได้ด้วยสิ สงสัยว่าคงจะต้องให้เจ้าพวกนี้มานำทางให้เราซะแล้ว